สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆ สไตล์รถนิสสันอีกหนึ่งคันนะคะ กับรถ NissanNavara King Cab 2.5 SE ปี 2013 ค่ะ รถสภาพสวยกริบเลยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2013 แต่ทางเจ้าของจดทะเบียนปี 2014 ค่ะ สภาพสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะคันนี้ รถใช้งานน้อยไม่เคยบรรทุกหนักใช้งานถนอมนะคะ ขับไปเพียง 169,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ รถขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รถขับขี่ดีเกียร์เข้ากระชับ ระบบเกียร์สมบูรณ์ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซี ที่มาพร้อมกับแก๊สหัวฉีด LPG สุดประหยัดเลยค่ะ เครื่องแห้งๆบางๆนะคะ ไม่มีปัญหาความร้อน รถใช้งานไกลๆได้สบายเลยค่ะ ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นหนึบคัสซีสวย เลี้ยวสุดไม่ดัง ใช้งานได้ดีตามปกติเลยค่ะ ตัวถังสวย บอดี้สวยจัดเลยนะคะ หน้าหลังได้บางเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักและจมน้ำค่ะ สีดำสวยนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยค่ะ ตามการใช้งานเท่านั้นนะคะ กระบะไลเนอร์ กระบะสวยๆเลยค่ะ กระบะไม่มีผุนะคะ รถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักเลยค่ะ ล้อแม็ก TE 37 สวยๆเลยค่ะ ขอบยาง 18 ดอกยางสวยใช้งานได้อีกยาวๆเลย เราไปชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น King Cab ก็แคปก็จะกว้างเป็นพิเศษเลยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างค่ะ ภายในตกแต่งด้วยโทนสีเทาดำให้อารมณ์สปอร์ตและความเท่อย่างชัดเจนเลยนะคะ คอนโซลหน้าสวยแจ่มเต็มๆเลยค่ะ เบาะหนังสีดำสวยสะอาดไม่มีขาด ไม่มีรอยแตกลายงาไร้ริ้วรอยเลยค่ะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า รถมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมกับฝังไฟ LED สวยๆเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ วิทยุ CD อุปกรณ์ด้านความบันเทิงครบครันค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถสวยจัดเลยนะคะ ทั้งภายในและภายนอกเลย รถขับขี่ดีพร้อมใช้งานกันสุดๆเลยค่ะ มาส่งต่อกันในราคาเพียง 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ทางร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ สามารถผ่อนได้ในราคาเพียง 4,332 บาท เป็นระยะเวลา 6 ปีค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ อยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับ ก็สามารถไปดูรถได้ที่สมุทรสาครค่ะ เรื่องบริการขับส่งก็สามารถพูดคุยเจรจากับทางร้านได้เลยค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะคะ ใครที่มีข้อสอบถามหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารเรื่องจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะนัดดูรถ ก็สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้โดยตรงเลยค่ะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ